สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กับรายการ Living Extra Ordinary นะครับ ในวันนี้ครับจะได้ยังคงปักหลักกันอยู่ที่หัวหินนะครับ และมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่สวยงามมากๆจริงๆนะครับ มาทะเลเนาะเราก็ต้องได้สัมผัสกับบรรยากาศทะเลแบบเต็มๆนะครับ ในวันนี้เนี่ยแน่นอนครับ นอกจากทะเลแล้วบรรยากาศสวยๆแล้ว อาหารอร่อยนะครับ activity เจ๋งๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือสาวเซ็กซี่นะครับ เดี๋ยวไงช่วงหน้ากลับมาได้ดูแน่นอน ส่วนตอนนี้ครับผมว่าเราไปอัปเดตเรื่องราวมันๆกันก่อนเลยดีกว่า
เตรียมพบกับการกลับมาอีกครั้งของกิจกรรมสุดมันใน Leo Trip ทริปนี้ที่หนุ่มๆห้ามพลาด กลับมาพร้อมกับสาวสวยสุดเซ็กซี่ ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวกันแบบหลากหลายสไตล์ อย่างที่คุณไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน ติดตามความเคลื่อนไหวใน Living Extra Ordinary ทุกสัปดาห์ และดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.leolism.net แล้วเจอกัน
ทุกๆสัปดาห์นะครับสามารถกลับมาอัปเดตกันได้นะครับกับรายการของเรา Living Extra Ordinary ส่วนตอนนี้เราไปพักแป๊บหนึ่งนะครับทำใจให้สบายนะครับเพราะว่าเบรกหน้ากลับมาร้อนแรงแน่นอนกับสาวสวยสุดเซ็กซี่ครับ
สนับสนุนโดย Leo Beer
100% I make it worth it. You got a body to die for, let me work it.
ร่วมคืนความสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว
I gotta tell you, baby, this life has got me crazy. And I gotta tell you right now, things must change. Let's start today. Alright, let's start today. I know in all honesty,
ความสุขสร้างใหม่ได้ถ้าเราช่วยกัน ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆที่ดูดี
แสนวิวแล้ว เย้
เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
D Square รายการวาไรตี้ดีๆ สดๆ มันๆ ทุกวันพุธ อัปเดตเรื่องราวสุดฮอตในโลกก่อนใคร กับบรรดาแขกรับเชิญที่มาพร้อมกับความสวย ซ่าฮากระจาย
ไม่ต้องดูแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวก่อน
หมดเรื่องแล้ว
ที่เล่ามาเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
พร้อมทีมพิธีกรสุดมันที่จะมาสลับสับเปลี่ยนความฮากันสดๆ ทุกสัปดาห์
Seeing something that I never really saw before.
D Square สดทุกวันพุธเวลา 18 นาฬิกา ทางช่อง Dude TV มิตรภาพขาดไม่ได้
ดูทีวีมิตรภาพขาดไม่ได้
เบรกที่ 2 ครับ กลับมาสู่รายการ Living Extra Ordinary กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราคงปักหลักกันอยู่ที่หัวหินนะครับ แต่เราเปลี่ยนเป็น feel จากทะเลเนี่ยมาอยู่ที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 น้ำกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าตลาดน้ำแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งใหม่นะครับ แล้วก็เป็นแหล่ง hang out ด้วยนะครับ ข้างในมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่สาวๆน่ารักเพียบเลย เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าน่าสนใจแค่ไหนครับ
ตั๋วบัตรเท่าไหร่คะพี่ 20 บาทหนึ่งที่นั่งค่ะ งั้นเอาสองที่นั่งค่ะ
น้องโรสทำอะไรอยู่
นี่ไงพอดีกำลังซื้อตั๋วให้เลย เดี๋ยวนั่งรถไฟกันนั่งรถไฟ
ตั๋วอะไรอ่ะ ตั๋วรถไฟ
รอบรอบตลาดสามพันนาม
ไป
ไปกันค่ะ
ต้องรอ
อันแน่ที่แท้ก็แอบนัดสาวสวยน้องโรส ที่มีดีกรีความเซ็กซี่จากเวทีการประกวด Sexy Leo Girl ซีซั่น6เอาไว้นี่เองดีเจเจไดของเราถึงพามาเปลี่ยนบรรยากาศทำกิจกรรมกันถึงที่ตลาดน้ำหัวหิน3,000นามอำเภอหัวหินกันเลยทีเดียว เรียกว่าพาสาวสวยมาล้วงลึกในสไตล์แบบช็อปไปชิมไปแล้วก็ชิลกันไปแหมรับรองต้องถูกใจคุณหนุ่มๆกันแน่นอนเลยล่ะครับ
ลงกันตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเดินช้อปปิ้งออกไปด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตามมาดูว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจครับ
ค่ะ
ผู้ชายมีนมครับผู้ชายมีนมครับ
บ่งบอกมาเป็นคนยังไงนะคะ เห็นนมไม่ได้
พี่ หลังจากที่เราก็ไปนั่งรถไฟมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะมาเดินช้อปปิ้งกันบ้างนะครับที่ตลาดน้ำหัวหิน3,000 น้ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าคนเยอะมากๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ด้วย
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจช็อปเลย
นี่เห็นเลยว่า
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวรายการจัดให้
ใช่นี่จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเสื้อแบบเวลาที่เราไปเที่ยวไหนจะต้องมีเสื้อที่เขา paint แบบว่า อย่างนี้เรามาหัวหินก็จะมีหัวหินอะไร
ใช่หรือว่าใครมาเป็นคู่แล้วก็เป็นเสื้อคู่ใส่คู่กันก็แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กผมคือ กัปตันอเมริกาครับอย่าบอกให้ใครรู้
น่ะ
สวัสดีครับครับผมแวะมาเยี่ยมเยียนนะฮะอันนี้คือ
ถึงร้าน อ๋อเป็นใยบวบใช่ไหมคะ
อ๋อ คือมันจะฝังอยู่ในนั้นเลย แล้วเราเวลาเราใช้ด้านไหนครับ อ๋อใช้ด้านนี้เลยค่ะอย่างนี้นี่แล้วที่เขาบอกว่าเป็นบวบก็คือบวบอยู่ด้านหลังเอาเป็นแบบของฝากไหมซื้อไปจากอันนึงประมาณก้อนเท่าไหร่ครับ95
หอมมาก พอดีเมื่อกี้ให้เท่าไหร่
เอาอันไหนเราอยากได้อันไหนอ่ะเดี๋ยวเราได้เดินดูต่อ
อันนี้เขาบอกอันนี้เขาบอกอันนี้ดีมาเฟืองค่ะ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้เนาะขอบคุณครับ
คุณค่ะเฮ้ยถุงน่ารักอ่ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งชี้เป้านะครับ เรามาเพื่อเราก็จะมองเลยว่าเฮ้ยตรงไหน
ชิปเปล่า อ๋อ
เฮ้ยน่ารัก ไป จะเป็นประมาณนี้
แต่เป็นคนแก่มากที่มองอะไรไกลๆเห็นนะ
เขาเรียกว่าเป็นคนมองการไกลเขาเรียกว่าเป็นคนมองการไกล
อ๋อมองกันไกล จะสาธิตการให้นมแพะที่ถูกต้องทำอย่างนี้นะคะ
ผมไปหนึ่งแล้ว อ่ะเข้าคิวเข้าคิว
ต้องล่อมันก่อนนะเป็นการทรมานสัตว์ชนิดหนึ่ง
เฮ้ยอุ้ยเบียดตัวเล็กอะให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก
จะให้ตัวนี้บ้างแล้วกันค่ะสงสาร
เอ้า โอ้โหอะไร
<laughs> เป็นการทรมานสัตว์ชนิดหนึ่งหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หลังจากที่เราสองคนนะครับไปเดินเล่นช้อปปิ้งหาอะไรกินกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเราต้องมาทำความรู้จักนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักตัวตนของน้องโรสมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ระหว่างที่เราจะทำความรู้จักกันเนี่ยเราก็ต้องสร้างบรรยากาศกันด้วย
ค่ะ ได้ ค่ะ บรรยากาศอะไรเอ่ย
การ นั่งเรือนะครับ
อ๋อนิดนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะว่า
ตอนนี้กำลังชมอะไรปะการังใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวจะดำดูหอยด้วยนะครับไม่น่าจะมี
อ๋อ ค่ะ หอยโข่ง
โอ้หอยโข่งมีเหรอนี่คนพื้นที่ต้องถามคนพื้นที่นะครับอ่ะเรามารู้จักกับน้องโรสนิดนึงนะครับน้องโรสครับ
ไม่ได้มันมีแน่นอน อ๋อ ค่ะก็
ถามเรื่องผลงานกันหน่อยดีกว่า
ผลงาน
นี่ก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับ Sexy Leo Girl ซีซั่นที่ 6
ค่ะ
ให้เล่านิดนึงดีกว่านะครับประสบการณ์ที่เราได้รับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับที่เราเข้ามาเป็นตัวแทนภาคอะไรคิดยังไงถึงมาสมัครนะครับแล้วก็ได้อะไรไปบ้างประสบการณ์ตื่นเต้นน่าสนใจขณะที่เราทำกิจกรรมหรือว่าเราเก็บตัวหรือแม้แต่กำลังจะขึ้นเวทีเป็นยังไงบ้างเล่าตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่สมัคร
ตั้งแต่สมัครเลยใช่ไหมคะก็คือแบบ รู้จักรุ่นพี่ที่แบบซีซั่นก่อนๆที่ผ่านมาก็เห็นทุกคนแบบพอเข้ามาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขาเปลี่ยนไปอ่ะคือเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้น
อ่าฮะ เปลี่ยนอ๋อ
คือรู้สึกว่างานเยอะขึ้นแล้วก็มีคนรู้จักเยอะขึ้นแล้วอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนตอนแรกอาจจะความสามารถอาจจะไม่ได้เต็มที่ไม่ได้แบบว่าโอ้100%เลยแต่พอได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีทางเทรนเนอร์ทางคุณครูทางอะไรเงี้ยช่วยสอนแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่แบบก็ยอมรับว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านให้โอกาสอะค่ะแล้วก็รู้สึกตัวเองก็เหมือนกับต้องเก็บเกี่ยวให้เต็มที่อะค่ะ
อ่าฮะ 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 ตอนนั้นเรามาเป็นตัวแทนภาคอะไรเอ่ย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะไปแข่งที่ขอนแก่น
คือเรา แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพอหลังจากที่เราได้เป็นตัวแทนภาคแล้วความรู้สึก
ตอนแรกที่แบบเข้ารอบภาคนะคะรู้สึกดีใจแล้วนะคะดีใจมากแล้วก็ไปแข่งอีกรอบหนึ่งคือรอบ ก่อนรองใช่ไหมคะรอบ semi-final
อ่าฮะ
คือตอนแรกคิดว่าตัวเองไม่ได้แน่นอนอะด้วยความ
ตอนนั้นคือรอบ 15คนปะ
ใช่ใช่ค่ะ15คนให้เหลือ7คนค่ะด้วยตัวเองแบบไม่ได้แน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีการเก็บตัวทำกิจกรรมด้วยเราเป็นคนแบบเฉยๆคือนิ่งๆไม่อะไรกับใครแต่ว่าพอเหมือนกับพอตอนที่ตรงนั้นปุ๊บอะเราต้องงัดทุกอย่างที่เราแบบ
อ่าฮะ
เรียนมาใช่ออกมาเต็มที่ใช่ค่ะก็พอผ่านเข้ารอบ7คนแบบเหมือนแบบเป็นความฝันนะคะ
มีอยู่ในตัว ความสามารถของเรา คือเราหลุดเข้ามาแล้ว
ใช่
ความรู้สึกว่าเฮ้ยผ่านเข้ารอบ7คนสุดท้ายเป็นไงมั่ง
ค่ะ อุ๊ย7คนคือแบบกดดันกดดันมากขึ้นกว่าเดิมคือตอนนั้นแค่เราขอแค่เข้ารอบใช่ไหมคะแต่พอเป็นรอบ7คนเนี่ยทำไงก็ได้ให้เราได้ที่1ในความคิดนะคะณตอนนั้นแต่พอได้แบบทำกิจกรรมกับเพื่อนๆเนี่ย
อ่าฮะ อืม
มันไม่ใช่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบทีมเวิร์กมากกว่าเรื่องการทำงานคือขอแค่ได้ทำงานด้วยกันแล้ว happy กับการทำงานมี
อ่าฮะ เขามักจะพูดว่าการเดินทางเนี่ยจุดหมายปลายทางมันอาจจะไม่สำคัญเท่าระหว่างทางที่เราผ่าน่มา
ค่ะ ใช ก็ยอมรับว่าเข้ามาเนี่ยอย่างแรกเลยได้เพื่อนเพิ่มขึ้นเราเป็นเพื่อนที่ดีทุกคนค่ะทุกคนแบบน่ารักน่ารักแล้วมาจากแต่ละคนแบบไม่เหมือนกันอะแล้วแบบมาอยู่ด้วยกันแล้วเออโอเคอะค่ะ
อือฮึ คือจากสังคมแตกต่างกันอะไรอย่างงี้แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็เฮ้ยได้เรียนรู้จากเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องนะคะ
อืม นี่คือหนึ่งอย่างก็คือได้เพื่อนแล้วแน่นอนแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับและหลังจากนั้นครับหลังจากที่เราประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วชีวิตเปลี่ยนไปยังไงเหมือนที่รุ่นพี่บอกไหม
ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนไปอย่างแรกเลยคือพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บ ก็จะมีงานเข้ามาค่ะงานเข้ามาเป็นงานถ่ายแบบงานโชว์ตัวต่างๆถ่ายแบบจะเป็นของรถเนี่ยคือด้วยความที่จริงๆไม่รู้จะเซ็กซี่หรือเปล่านะแต่ก็ออกมาแบบแนวเซ็กซี่แต่ไม่ได้โป๊นะคะเหมือนกับว่าหน้าให้มั้ง
อืม แนวไหนครับงานถ่ายแบบ อือฮึ อะฮะ
หน้าตาให้แบบเออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณไหนความเซ็กซี่
เออ
ที่เราต้องไปถ่ายแบบนี้ประมาณไหนคือ มากที่สุดที่เราแบบว่าถ่ายมาเลยอะ
มากที่สุดของรถเต็มที่ก็ขาสั้น <chuckles>
ขาสั้น
ใช่แต่ว่าเหมือนกับแสดงออกทางสีหน้ามากกว่า
อ๋อเดี๋ยวนี้ใช้การโพสต์การอะไรเข้าไปช่วย
ใช่ใช้การโพสต์ช่วยอะไรเนาะก็
ต้องฝึกเหมือนกันนะ
ต้องก็เนี่ยก็ตอนนั้นที่เข้ามาทำกิจกรรมใช่ไหมคะตอนเก็บตัวเนี่ยได้ทางแบบพี่ลูกเกดค่ะช่วย train ซึ่งแบบอู้ถือว่าแบบว่า
อ๋อ
เป็นอะไรที่แบบคือปกติแล้วเราก็คงไม่มีโอกาสได้มาเจอแบบพี่ๆที่แบบเขาแบบเข้าบท
อะฮะ ซุปเปอร์สตาร์ขนาดนี้
ใช่ขนาดนี้แบบแล้วพี่เขาลงมากับเราโดยตรงเนี่ยเรารู้สึกแบบประทับใจมากค่ะ
คือเป็นกันเองอยู่ใกล้ชิดกันเลยอะไรประมาณนั้น
มากเหมือนแบบเป็นพี่คนนึงแบบเขาคิดว่าเราเป็นน้องคนหนึ่งในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ นี่คืองานที่เราได้ตามมาก็คือเดินแบบถ่ายแบบแล้วมีอะไรอื่นอีกไหมครับ
ใช่ ของโรสนี่จะถนัดทางพิธีกรเหมือนกันนะคะ
พิธีกรรายการประมาณไหน
ส่วนมากเป็นตามงานค่ะอีเวนต์แบบ
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่
ก็เป็นอีเวนต์เป็นอะไรเป็น MC กันไป
ใช่ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมาแย่งงานพี่เจไดเนาะ <chuckles> มาร่วมทำงานด้วยกันค่ะ
อย่าเลยดีกว่าครับเรียกว่ามาร่วมทำงานด้วยกันดีกว่านะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกันแบบนั้นน่าจะดีกว่าแย่งงานเนอะแล้วมีอะไรในแบบว่า ความคิดของเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำเลยนะเผื่อมีใครดูอยู่แล้วว่าขอโอกาสเลยตอนนี้มีไหมอาชีพในฝันหรือว่าในวงการก็ได้นอกวงการก็ได้หรืออะไรก็ได้
จริงแล้วอยากถ่ายหนังอะ <chuckles> อยากเล่นหนังอยากแสดงหนังเพราะว่าจริงๆแล้วเคยเป็นแบบตัว
อยากเล่นหนัง
Extra ละครสมัยแบบเด็กๆเลยอะค่ะโฆษณาก็เคยมีบ้างแล้วต้องแบบย้อนไปประมาณ10
อ่าฮะ
ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้านับดูแล้วนะครับอายุปีนี้ก็
<chuckles> เอา อยาก เอาช่วยนับไหมไม่ก็คือแบบว่าอยากแสดงหนังจริงค่ะ
แต่นี่ยังเรียนอยู่ก็คือยังเด็กอยู่
ยังเด็กยังเด็กอยู่ยังอยู่แบบในรั้วมหาลัยโอ้โห
เป็นยาเอกใบที่ 3 ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
ค่ะน้อยค่ะ
เผื่อมีใครดูอยู่อ้อนเลยถอดแว่นแล้วแบบส่งสายตา
อืม กันนะ <chuckles>
ที่เราแบบเซ็กซี่ที่สุดแล้วอ้อนวอนที่สุด
ก็คือขอโอกาสอะค่ะให้ได้แบบแสดงละครหรือแสดงภาพยนตร์นะคะก็ไม่อะไรมากขอเป็นแบบตัวร้ายร้ายที่สุดเท่าที่จะร้ายได้ค่ะ
เรื่องงานผ่านพ้นไปเอาเป็นว่ามาเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่านะครับหลายๆคนคงสงสัย้กันอยู่นะอยาก้จะรู้กันอยู่ว่ามีแฟนหรือยังครับขอเป็นตัวแทนของผู้ชายถามหน่อย
ค่ะ โอ โอ ก็เรียกว่าสวยขนาดนี้อะเนอะแหม
มี
เออก็มีบ้างมีก็มีค่ะมีมาจีบอะไรอย่าง
เป็นดาราอีกแล้วว่าต่อเป็นฝึกแบบเป็นดารา
อ๋อจริงๆมีแฟนแล้ว
ใช่ไหม เออ
แต่
มีแฟนแล้ว
ว่า ใช่
เราชอบผู้ชายแบบไหนครับที่แบบว่าทำให้แบบชนะใจเราได้เนี่ย
มีแฟนแล้ว ชอบผู้ชายที่เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะจริงๆไม่ชอบเด็กเลย สัก 50 กำลังดีอะไรเงี้ย <chuckles>
ผู้ใหญ่ยังไง โตอายุเป็นผู้ใหญ่เหรอหรือว่าการวางตัวหรือว่าเอ้ยรู้นะเรื่องงานเรื่องอะไรนะไม่เข้ามายุ่งวุ่นวาย
ใช่อย่างแรกเลยอายุต้องเยอะกว่าโรสค่ะ อันที่สองคือการวางตัวต้องแบบเป็นผู้นำเราแล้วก็ชอบผู้ชายที่ขี้หึงนิดนึงนะอย่าปล่อยมากเพราะว่าเป็นคนที่แบบ
แล้วถ้าขี้หึงมากเลย
ถึงมาแล้วว่าอยู่กับเขาอยู่เขาไปเถอะงั้นไม่ต้องมาอยู่กับโรสหรอกเออ
อ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็รู้จักกันมารู้ลึกเหมือนกันนะทั้งเรื่องผู้ชายในสเปคนะครับเรื่องของการประกวดเรื่องของงานนะครับ
ค่ะ
ปกติน้องโรสเคยมาที่ตลาดน้ำนี้ไหมครับตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม
ไม่เคยจะบอกจริงๆเราเป็นคนอยู่เพชรบุรีมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะ
อ๋อเป็นคนเพชรบุรีเลย
จริงๆมีญาติอยู่ค่ะก็ไปมาแต่ว่าหัวหินนี้มาไม่ค่อยได้มาค่ะ
คือเวลามาหัวหินทุกครั้งเนี่ยถ้าเราคิดถึงอาหารอร่อยๆนะที่แบบว่าราคาถูกๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีสไตล์ของตัวเอง <laughs> มันเหมือนแบบว่าเป็นตลาดน้ำที่ย้อนยุคแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆที่จะมีพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆขนาดนี้นะ
อืม จะบอกว่าที่นี่ดูไม่วุ่นวายเหมือนตลาดน้ำอื่นๆนะคะที่เคยไปอย่างแบบบางที่แบบว่าทาง
ใช่ คนเยอะเหลือเกินแน่น
ใช่ทางเข้าแบบอุ้ยดูแบบ
เอียดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ดูวุ่นวายแบบมันก็ไม่อยากจะเข้าแต่แรกแล้วแต่ที่นี่แบบมาครั้งแรกนะคะแต่รู้สึกว่าเออที่นี่โอเคนะคะ
ใช่กว้างแล้วก็มีเนี่ย
ใช่
เป็นบ่อน้ำใหญ่ๆเลยอ่ะให้เราแบบว่าได้นั่งเรือเล่นกันนะแล้วก็มีให้นมแพะด้วยเมื่อกี้ที่เห็นนะครับแล้วก็มีรถไฟเนี่ยเขาบอกว่าจะเจอทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมเทคนิคของที่นี่ครับคือเขาจะนั่งรถไฟพอเดินเข้ามาปั๊บเขานั่งรถไฟแล้วเขาก็จะไปลงท้ายตลาดก่อน
อ๋อ อืม แล้วก็เราเริ่มเดินทางตลาด
แล้วก็เดินจากท้ายตลาดออกมาข้างนอกมันจะจบพอดีเป๊ะนี่คือเทคนิคของที่นี่มันมีหลายโซนมีโซนของกินมีโซนแบบว่าช้อปปิ้งนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มี activity เล็กๆให้ด้วย
อะไรเอ่ย
พวกนั่งเรือหรือปั่นเรืออย่างนั้นหรือว่ามีขี่ช้างด้วยนะข้างหน้า
อ๋อ ขี่ช้างเลยเหรอคะ
นั่งรถไฟมีเยอะมากจริงๆที่นี่ก็น่าสนใจใครที่แวะมาหัวหินก็ ลองแวะมาที่นี่ได้ ตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม
เนาะปะจะบอกว่ามาไม่ยากเลยค่ะตอนแรกคิดว่าอุ้ยแบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็ลองดูแบบ search ดูแผนที่จริงๆแล้วมาง่ายมากขอบอกจากกรุง่เทพมาประมาณ2
ใช
ชั่วโมงนิดๆนะคะถ้าไม่หลงเหมือนรถอะจะประมาณ2 ชั่วโมงถึง
นี่คนเพชรจริงเหรอเนี่ย คนเพชรหลงทางอ่ะ
ไม่
คนเพชรหลงทางครับ
ไม่คือจะบอกว่าวิ่งอยู่แถวเพชรบุรีนะคะไม่เคยมาไกลขนาดนี้
อ๋อ เพชรบุรีคือตรงที่ติดอโศก
ไม่ใช่ค่ะตรงไม่ใช่นะคะอันนี้เล่นมุก
อ๋อ
ปรึกษาบ้างนะ เราไม่
ตัดไปครับตัดไป
ตัด มุกไม่หาพาเครียดเลย
โอเคครับ เราวนไปหาอะไรกินดีกว่าไป
โอเคค่ะเริ่มหิวแล้วค่ะ
ช่วงหน้าครับกลับมาดูซิว่าเราจะพาไป hang out ที่ไหนกันนะครับ แล้วก็ร้านบรรยากาศดีๆนะครับ รวมถึงสาวสวยแบบนี้นะครับ เหมาะกับสถานที่แบบไหนช่วงหน้าเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
ทั้งน่ารักสดใสแถมแอบมีสไตล์เซ็กซี่เบาๆแบบนี้ รู้แล้วล่ะครับว่าทำไมน้องโรสถึงได้เป็นอีกหนึ่งสาวที่หนุ่มๆหลายคนหมายปอง ช่วงหน้าดีเจเจไดจะพาสาวสวยคนนี้ไปทานอาหารมื้อเย็นบรรยากาศดีๆที่ไหน รับรองว่าต้องถูกใจชาว Living Extra Ordinary กันอย่างแน่นอน ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดย Leo Beer
She loves when we go to the river and get in the water, and buddy, she's hot.
ร่วมคืนความสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว
I gotta tell you, baby, this life has got me crazy. And I gotta tell you right now, things must change. Let's start today. Alright, let's start today. I know in all honesty.
ความสุขสร้างใหม่ได้ถ้าเราช่วยกัน ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆ ที่ดูดี
แสนวิวแล้ว เย้
เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
Living Extra Ordinary รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความเซ็กซี่แบบถึงใจ ใกล้ชิดแบบเน้นๆ กับกองทัพสาวสุดเซ็กซี่ที่จะมาระเบิดความสนุกกับกิจกรรมสุดพิเศษ แล้วเจอกัน
Living Extra Ordinary ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกา ทางช่อง Dude TV มิตรภาพขาดไม่ได้ ดูดสวีทวาไรตี้สดๆ สุดจี๊ดที่คุณผู้ชายดูแลจะต้องปรี๊ดกับสาวสวยสุดเซ็กซี่ ที่จะมาเปิดเผยเรื่องลับๆในที่แจ้ง
Featuring เนี่ยถ้าจัดหนัก
12อะ
โอ้โห
พร้อมเปิดสายโฟนอินกับทุกคำถามที่ผู้ชายอยากล้วง เอ้ย อยากรู้
มีอะไรกับแฟนนะครับอาทิตย์ละกี่ครั้งเหรอครับ
การันตีความเสียวซาบซ่า by นายเพชรจ้าบ้าพลัง และหน่วยเสริมสุดบ้ากามอีกเพียบ ว้าว ดูสวีทสดทุกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกาทางช่องดูทีวี มิตรภาพขาดไม่ได้
กลับมาสู่เบรกที่ 3 นะครับกับ Living Extra Ordinary นะครับตอนนี้เราสองคนก็ย้ายสถานที่มาละ
ค่ะ
นะพอว่าเริ่มเย็นเนี่ยนะครับเราก็ต้องแวะมาหาร้านอาหารอร่อยๆกินกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราอยู่กันที่
ร้านบ้านอิสระค่ะ
ใช่แล้วนะครับร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ขึ้นชื่อมากๆในหัวหินนะครับและบรรยากาศนี่ก็สวยงามมากๆถ้ามองไปสุดนู่น
ใช่ค่ะ
เห็นทะเล
เห็นชายหาดหัวหินค่ะใช่
เนาะ แล้วเขาบอกว่าอาหารนี่ก็อร่อยมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าเจ๋งแค่ไหนครับ
ค่ะ
ร้านอาหารบ้านอิสระ อีกหนึ่งร้านอาหารชื่อดังของอำเภอหัวหิน ด้วยบรรยากาศริมทะเลที่แสนจะโรแมนติกและดูอบอุ่นสำหรับการมาทานเป็นหมู่คณะและครอบครัว ทั้งโซนระเบียงบ้าน โซนติดทะเล และโซนสวนด้านหน้า บวกกับเมนูอาหารที่ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยถูกปากคนไทย เพราะเป็นการดีไซน์ประยุกต์เมนู ให้ดูหลากหลายทั้งอาหารพื้นเมือง และแบบฟิวชั่นผสมผสาน เพื่อให้คุณและคนที่คุณรัก ได้มีความสุขสุดๆ กับมื้ออาหารแสนพิเศษ ที่ร้านอาหารบ้านอิสระหัวหินแห่งนี้นั่นเองครับ
และตอนนี้นะครับเราสองคนก็ได้เข้ามาอยู่ในร้านบ้านอิสระแล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ติดริมทะเลนะครับ ได้บรรยากาศแบบนี้เลย
ลมเย็นๆ
สุดยอดมากเห็นเส้นขอบฟ้านะครับ
ค่ะ
สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอาหารก็อร่อยด้วยที่นี่ได้บรรยากาศโรแมนติกสุดๆ
ค่ะ
แน่นอน
มากมากเลย
นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาลงลึกกันที่อาหารเนี่ยนะครับ ที่วางอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ผมว่าเราต้องมาพูดถึงเรื่องราวของร้านนี้ก่อนดีกว่า เห็นเขาบอกว่าบ้านที่ติดทะเลส่วนใหญ่แถบนี้เนี่ยจะเป็นบ้านของเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ เขาเรียกว่าแบบ พวกชาววังหรือเรียกว่า
อืม
เออเขาเรียกไงอ่ะ
ผู้ดีเก่า
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือหัวหินเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบจะฮิตมากเรื่องบ้านตากอากาศเพราะว่าเหมือนกับได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก
นะ อืม ใช่
มาค่ะ
ใช่ครับ แล้วตัวบ้านนี่เขาก็ยังคงสภาพแบบสมัยนั้นอยู่นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาหารนี่ขึ้นชื่อมาก
ไม่อยากจะบอกน้ำลายไหล
ๆนะแต่ก่อนอื่นเลยเราขอมาเริ่มต้นกันที่นี่ก่อนดีกว่า นี่ความจริงนี่น้องโรสนี่เป็นเจ้าถิ่นของที่นี่
<laughs> อย่าเรียกเจ้าถิ่นนะว่าเป็นคนละแวกใกล้เคียงดีกว่า
ใกล้เคียงอยู่เพชรบุรี
ใกล้เคียง อ่าอยู่เพชรบุรีนี่แหละ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้มาเป็นไกด์นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแนะนำอาหาร แต่ก่อนที่จะไปถึงอาหารครับ น้ำครับ อันนี้เนี่ยเขียวๆเนี่ยนะครับ เป็นน้ำใบเตย
จะบอกว่าพิเศษตรงที่ว่าน้ำใบเตยที่นี่เนี่ยไม่มีกลิ่นแบบเหม็นเขียวนะคะและอย่างหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าที่นี่คือกรรมวิธีการทำเนี่ยเขาจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะไม่ใส่สารกันบูดอย่างแรกเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเอาใบเตยเนี่ยไปปั่น
อืม อือหือ
แล้วก็ต้ม นี่คือจะเห็นจะมีแบบว่าเหมือนกับเป็นเศษผงนะคะจริงๆก็คือเป็นเศษใบเตยอะค่ะ
อ๋ออ่ะมาถึงอาหารกันบ้างดีกว่าให้น้องโรสแนะนำเลยนะครับแต่ละอย่างเอาจานแรกจานอะไรดี
ใช่ เอานี้ดีกว่าปลาทูย่าง
อือหือ
น้ำปลาดิบคือจะให้รสชาติที่กลมกล่อมคือจะบอกว่าหลายๆจังหวัดก็จะมีน้ำปลาของแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะแต่ที่นี่พิเศษไง
อ่าฮะ ครับ
ยังไงไม่รู้ต้องลองชิม
ไหนลองเลยดีกว่ามาด้วยกันเลยขออนุญาต
ด้วยกันเลยนะคะ
สักตัวหนึ่งเลยนะครับอ่ะ
มือเลยไหมคะ
อือหือมา
เดี๋ยวเอาน้ำปลาให้นะคะ น้ำปลาของเขาเนี่ยจะเหมือนกับ
หอมอ่ะ
มีพริกอะค่ะ
อืม
เหมือนกับน้ำพริกหนุ่มอะแต่จริงมันเป็นน้ำปลาดิบนะ
อ่าฮะ
แล้วเหมือนมาคลุกกับน้ำพริกเขาอะเหมือนกับพริกเขา
อืม
รสชาติก็จะแบบกลมกล่อม
ถูกต้องแล้ว
ไม่เค็มมาก
ใช่แล้วนะครับอ่ะจานต่อมาครับคิดว่าอันไหน
ขอเป็นกุ้งละกัน
กุ้งครับ
เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะแล้วก็นึ่ง ซอสใบสะระแหน่ค่ะแปลกไหมคะ
อ่าฮะ เออ
คือว่าปกติแล้วเนี่ยทั่วๆไปก็จะเป็นแบบซอสโหระพาอะไรเงี้ยธรรมดาค่ะที่นี่เขาทำเองบอกว่า
อือหือ
เหมือนกับว่าการทำมาวิธีเนี่ยคือจะนำใบสะระแหน่เนี่ย มาคลุกเคล้า ทำเป็นน้ำซอส
อ๋อที่เห็นเขียวๆตรงนี้เนี่ยคือซอสใบสะระแหน่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกกุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็สดมากๆด้วย
โอ้โหริมทะเลขนาดนี้ด้วยเนาะ
ลองไหมลองไหม
ลองมาซอสเยอะมาก
ต้องทานนี่เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
ต้องมาเป็นเซตอย่างนี้เลยเหรอครับอ่ะมาด้วยกันเลยนะครับ
อ่าค่ะ เป็นไงกุ้งรสชาติหวานไหมคะ
สุดยอดครับแล้วมันเข้ากับน้ำซอสด้วย
เพราะว่าเรานึ่งค่ะนึ่งเนี่ยน้ำซอสเนี่ยก็จะเข้าไปในตัวกุ้ง
อืมอ๋อคือวางอย่างนี้แล้วก็นึ่งไปอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ก็จะ การทำก็จะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่านี่คือเขาบอกเลยว่าเป็นทีเด็ดของที่นี่จริงๆค่ะ
อืมจานต่อมาครับ
เอาเป็นปลาหมึกละกัน
โอเค
ยังบอกว่าตอนนี้คือเราอยู่ที่หัวหินใช่ไหมคะก็คือที่นี่ก็คือจะขึ้นชื่อเรื่องปลาหมึกจะสังเกตว่าเขาจะมาได้หมึกมาอะไรเงี้ยปลาหมึกเยอะมากแต่ตอนนี้เป็นปลาหมึกหวาน
อืม ปลาหมึกหวาน
ใช่ค่ะเป็นยำปลาหมึกหวานลองไหมลองไหม
ลอง ลองซิ
ชอบเผ็ดมากหรือชอบเปรี้ยวมากก็สามารถปรุงเองได้เลย
เราลองแบบปลาหมึกเพียวๆมาน้องโรสกินด้วยกันเลย
เดี๋ยว จะบอกว่าที่นี่ปลาหมึกตัวใหญ่มากค่ะ นี่จะบอกน้ำยำอยู่ข้างล่างนะคะ
ผมมีไข่ด้วยนะเนี่ย
ใช่น้ำยำอยู่ข้างล่างต้องตักน้ำยำนิดนึงค่ะ คือปลาหมึกจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วไงคะ
ขอลอง
แล้วพอมาทำอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะมีน้ำออกจากตัวปลาหมึกมานี่
อือฮึอันนี้เป็นกับแกล้มได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเป็นทานเล่นนะคะจะบอกว่าปลาหมึกนุ่มมากนุ่มจริงๆค่ะ
เนอะและไข่ด้วยอะเข้มข้นเลยอะไข่เยอะมากจริงๆอ่ะ
จะบอกว่า <laughs> คอเลสเตอรอลสูงมากนะคะ
ใช่ครับแต่เราไม่กลัวครับ <laughs> ครับ
แล้วมาอีกยำอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่จะเป็นยำยอดกฐิน หอยนางรม
อือฮึ
ขึ้นชื่ออีกแล้ว
ครับ
อย่างที่บอกว่าปกติแล้วเราก็กินแบบหอยนางรมทรงเครื่องใช่ไหมคะยุ่งยากไหม
หอยนางรมสดอะไรอย่างงี้
ต้องแบบมานั่งแบบตักทีละอย่างแบบมันเด็ดนี่ไม่ต้องเลยทานได้เลยแล้วจะบ
ใช่ คือใส่มาหมดแล้ว
อกที่เนี่ยแต่ตรงที่ว่า อาหารทุกจานของเราเนี่ยปรุงใหม่หมดเลยนะคะไม่ใช่ว่าลูกค้าสั่งปุ๊บแล้วได้เลยไม่ใช่
อ่าฮะ
ต้องรอนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าการทำเขาค่อนข้างจะพิถีพิถันมาก
อืม ละเอียดอ่อน
ละเอียดมาก
จานสุดท้ายครับจานนี้จานใหญ่มากอันนี้นี่คือ
ปลากระพง ทอดพริกไทยดำค่ะ
ปลากระพงทอดพริกไทยดำนะครับความพิเศษของจานนี้คืออะไรครับ
พิเศษตรงที่ว่าปลากระพงของเราเนี่ยสดจริงๆแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคือน้ำซอสเราเนี่ยก็คือทำใหม่เหมือนกัน
อือฮึ
ไม่ใช่แบบว่าทำมาอยู่แล้วไม่ใช่คือลูกค้าสั่งทีทำทีนึง
อืม อ๋อทอดแล้วก็ซอสราด
ใช่คือจะบอกว่าที่นี่สังเกตว่าในบางอาทิตย์เนี่ยจะมีการปิดเป็นช่วงด้วยค่ะเพราะว่า
อ่าฮะ
แม่ครัวไม่ได้ทานข้าวเลย
คือลูกค้าแน่นยาว
คือเปิด 11 โมงอะค่ะแล้วแบบคือแม่ครัวแบบยืนทำตลอดเวลาไม่ได้ทานข้าวต้องปิดอย่างวันนี้เรามาถ่ายรายการก็มีเบรกให้แม่ครัวได้ทานอาหาร
อือฮึ โอ้โห ครับ สุดยอด
เป็นไงบ้างคะอาหารที่แนะนำวันนี้จริงๆจะบอกว่าที่เนี่ยอาหารแนะนำเยอะมาก คือบอกไปเนี่ย2โต๊ะไม่หมดอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะเยอะมากจริงแล้วอร่อยทุกอย่าง
และร้านนี้นี่คือขึ้นชื่ออยู่แล้วด้วย
คือเอ่ยชื่อบ้านอิสระนี้ใครก็รู้จักค่ะถ้ามาหัวหินต้องมาร้านนี้
อืมถ้าถามทางนี่แบบว่ารู้แน่นอนนะครับและการเดินทาง
จริงนะ รู้แน่นอน16 ปีอะค่ะ
การเดินทางเป็นยังไงต้องเป็นยังไง
มันทางถ้าถามรถนะจะถามหลง
ลองเมื่อกี้สังเกตนะตอนที่เข้ามาเนี่ยก็คือเราวิ่งเข้าซอย51ใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆร้านจะอยู่ทางขวามือติดริมทะเลแล้วสำหรับใครที่เดินทางมาไม่ถูกหรือว่ากลัวหลงนะครับหรือว่าอยากจะโทรมาจองโต๊ะก่อนยิ่งศุกร์เสาร์เนี่ยต้องยิ่งจองเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันการแบบว่าไม่มีโต๊ะบ้างนะครับหรือว่าใครอยากจัดปาร์ตี้ก็ลองดูแล้วกันนะโทรมาสอบถามแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ครับน้องโรสครับเป็นยังไงกันบ้างครับที่เราได้ไปผจญภัยกันมาทั้งวันเลยไปเล่นกิจกรรมไปเดินช้อปปิ้งนะครับที่ตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม
อ่า ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าไม่เคยเที่ยวแบบเนี้ยคือไม่เคยมาคืออยู่ที่แถวๆละแวกเนี้ยค่ะแต่ไม่เคยไปเที่ยวตลาดน้ำสามพันนามจะบอกว่าเป็นfeel
อือหือ
เนื้อค่ะ
อืม
คือนอกจากจะแบบตลาดที่นั่นจะแปลกตรงที่ว่าน้ำแม่น้ำใหญ่มากค่ะเหมือนกับเป็นธรรมชาติ
อ่าฮะ
เพราะแถวนั้นจะมีห้วยเยอะใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าตลาดเนี้ยมันมีความเป็นมาว่าตรงนั้นจะมีห้วยเยอะคลองเยอะก็เลยชาวบ้านก็เรียกกันหลายๆชื่อพูดไปพูดมาก็เลยเป็นสามพันนาม
นี่ก็เลยเป็นชื่อที่จบมาแล้วก็กลายเป็นชื่อตลาดน้ำหัวหินสามพันนามทุกวันนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มากินอาหารแบบรสชาติอร่อยๆแบบนี้อาหารทะเลสดๆแบบนี้แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องโรสนะครับฝากผลงานกับคุณผู้ชมหน่อยดีกว่านะก่อนที่จะจากกันไปครับ
ก็คือติดตามผลงานของตัวโรสแล้วก็เพื่อนๆทั้ง 7 คนนะคะของ Sexy Leo Season 6 ได้นะคะที่ www.iloveleo.net ค่ะ
ครับผมแล้วก็รวมไปถึงงานอื่นๆของเราด้วย
ใช่ค่ะจะมีเป็นตัวถ่ายโฆษณาค่ะแล้วก็ถ่ายแบบเดินแบบนะคะยังไงก็ติดตามผลงานได้นะคะ
ครับผมยังไงก็ฝากน้องโรสไปด้วยแล้วกันนะส่วน
ค่ะ
งานที่เราอยากจะทำ
อาหารอย่างที่บอกนะคะตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะว่าอยากเป็นนักแสดงค่ะอย่าลืมเรียกไปใช้บริการนะคะ
ถูกต้องแล้ววันนี้เราขอบคุณน้องโรสมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
และเดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศริมทะเลอาหารอร่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช
ยังไงสั่ปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับกับ Living Extraordinary นะครับรายการที่จะพาให้ทุกๆคนเนี่ยได้ไป สนุกสนานกันนะครับทริปดีๆแบบนี้นะครับรวมถึงกิจกรรมมันๆแล้วก็สาวสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับแต่ก่อนไปครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นคือลีโอเบียครับเสน่ห์ง่ายๆที่ดูดีและที่พักของเราด้วยนะครับไปนอนกันมานะครับที่พิมานเพลินวานนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนขอบคุณน้องโรสด้วยวันนี้จะได้ไปแล้วครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยนี่กระเด็น
เท่อะ
สนับสนุนโดยลีโอเบีย
Living inside my head, pulling my strings, letting me think I'm in.
สนุกไปกับการใช้ชีวิตง่ายๆ สไตล์เบาๆ กับคุณภูริฮิรัญพฤกษ์ ในรายการ Light Life รายการที่จะทำให้การใช้ชีวิตของคุณมีสีสันมากยิ่งขึ้น กับเรื่องราวสนุกๆของเทคโนโลยีทันสมัย ให้คุณได้รู้ก่อนใคร และถูกใจสาวกนักช็อปกับย่านและร้านแฟชั่นสุดเทรนด์ Light Life ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกา ทางช่อง Dude TV มิตรภาพขาดไม่ได้
ดูทีวี มิตรภาพขาดไม่ได้